สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีเมษนะคะ คนที่เกิดเดือนเมษายนนะคะ หรือว่าถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีเมษนะคะ ลัคนาราศีเมษไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เข้าสู่ปักแรกเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็เข้าสู่ ปีมะเสงแบบเต็มตัวแล้วนะคะ พิเศษนะคะ ปักนี้เปิด สิบสอง ใบกับ สิบสอง เรื่องราวนะคะ เรามาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ สิบสอง เรื่องราวเลยทีเดียวนะคะ ปักนี้พิเศษนะคะ เข้าสู่ปีมะเสงแบบเต็มตัวนะคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ จะไปแบบไวๆตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ไพ่ใบแรกวาสนาชาวราศีเมษนะคะ ว้าว เป็นไพ่ของไพ่ พระพิฆเนศทรงหนูต้องตีกระดิ่งหน่อยแล้วนะคะ เป็นไพ่ของความสำเร็จ เป็นไพ่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้น เริ่มต้นสิ่งดีๆอ่ะ อืม เป็นไพ่ดีมากนะคะ ความรักความอบอุ่นของครอบครัว การรวมกลุ่มนะคะ การทำอะไรแบบกลุ่ม หรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ และสำเร็จอย่างรวดเร็วนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมาก วาสนาคุณดีมากในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษ ชีวิตเปลี่ยนอะไรอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วนะคะ ต่อไปเรื่องที่สองนะคะ เป็นไพ่ของพญาสุครีพนะคะ การเงินการบัญชีมีเกณฑ์ได้เงินเข้าทุกวันเลยนะคะ ใครทำอะไรที่เกี่ยวกับธุรกิจที่ได้เงินสดทุกวันเนี่ย เงินจะเข้าทุกวันนะคะ ขอให้คุณขยัน อาจจะต้องตื่นเช้าสักหน่อย ขยันสักหน่อย แต่เงินจะเข้าทุกวันเลยนะคะ เป็นไพ่ของการเอ่อเกี่ยวกับการบัญชีเกี่ยวกับเอกสาร อันนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แต่การเงินดีนะคะ เข้าทุกวันเลยทีเดียว อืม ช่วงนี้อาจจะต้องขยันสักหน่อย ยิ่งขยันยิ่งรวยนะคะ ชาวราศีเมษ ไพ่ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่ของความไม่เที่ยงปรับสมดุลเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ปรับสมดุลเกี่ยวกับคนในบ้านแล้วจะดีนะคะ เอ่อ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปเนาะ อืม ปรับสมดุลนะคะ อยู่ตรงกลาง ให้ความใส่ใจกับครอบครัว ให้ความใส่ใจกับความสัมพันธ์แล้วจะดีมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ไพ่ใบที่สี่นะคะ ไพ่ใบที่สี่ พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ เป็นไพ่พญาครุฑกับนางกากีนะคะ ช่วงนี้อาจจะได้การ อุ้มชูนะคะ คุณจะอุ้มชูพ่อแม่ญาติพี่น้องดูแลพ่อแม่ญาติพี่น้อง หรือว่าช่วงนี้เนี่ยพ่อแม่ญาติพี่น้องอุ้มชูคุณได้นะคะ น่าจะมีเกณฑ์ไปในทางอุ้มชูซะมากกว่าผลักดันนะคะ ให้เราได้เติมเต็ม ให้เราได้มีความสำเร็จ ให้เราได้มีการรวมกลุ่มกันในครอบครัวเป็นได้นะคะนะ แต่ว่าก็ระมัดระวังนิดนึงเนาะ เกี่ยวกับสุขภาพของพ่อแม่ญาติพี่น้องก็ดูแลดีๆนะคะ ไพ่ต่อไปเรื่องที่ห้านะคะ เป็นไพ่ของพระรามแผงซ้อนนะคะ ใครมีบุตรบริวารนะคะ ช่วงนี้บุตรดี บุตรมีความชัดเจนในตัวเอง บุตรมีอะไรที่ต้องตัดสินใจได้นะคะ แต่เขาจะใช้เหตุและผลและกันมีวางแผนที่ดีสำหรับบุตรบริวารนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่า เอ่อมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ บุตรอาจจะมีเกณฑ์การเดินทาง บุตรอาจจะไปไหนที่แบบไกลก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกแบบเออเป็นห่วง อืม ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เขามีภาวะของผู้นำ มีการตัดสินใจที่ดีนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะ อืม อ่ะ ต่อไปนะคะ เอ่อ บุตรบริวารมีความชัดเจนในตัวเองดีนะคะ คุณไม่ต้องกังวลเลย ดีมากนะคะ อ่ะ ต่อไปเรื่องที่หกนะคะ เรื่องที่หกพญายมราชเลยทีเดียวนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรที่กระทันหัน อันนี้ให้ระมัดระวังนะคะ อุบัติเหตุกระทันหัน อันนี้ก็ต้องให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อะไรที่เกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาล ยิ่งต้องระมัดระวัง อย่าไปข้องเกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาล คดีความทนายความอะไรต่างๆ เลี่ยงได้เป็นเลี่ยงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ไพ่พญายมราชกฎแห่งกรรมเนาะ มันเกี่ยวกับ เอ่อ เขาเรียกว่าผลแห่งการกระทำนะคะ ทำดีย่อมได้ดีนะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณทำดีมาตลอด สิ่งดีนั้นจะตอบแทนให้คุณประสบความสำเร็จได้ แต่ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้มีอะไรที่รู้สึกว่าทำผิดไป มีอะไรที่พลาดไป ก็จะจบสิ้นแล้ว แต่ว่าก็ต้องรับผลของการกระทำนะคะ อาสาธุนะคะ เพราะว่า เพราะฉะนั้นหลังจากวันนี้ไปก็ขอให้ยึดมั่นถือมั่นทำดีนะคะ แล้วจะดีนะคะ มันเป็นไพ่ของการตัดสินนะคะ อะไรที่ดี อะไรที่ เขาเรียกว่าอะไรที่ดีก็จะอยู่ อะไรที่ไม่ดีจะตัดออกไปด้วยบารมี ด้วย ด้วยบารมีบุญ ด้วยบารมีกรรมนะคะ อ่ะ สาธุนะคะ ไพ่ใบต่อไป ว้าว ขอตีกระดิ่งหน่อยนะคะ ไพ่นางกวักตกคู่ครองคนรักนะคะ ช่วงนี้ปักแรกเดือนพฤษภาคมนะคะ ชาวราศีเมษนะคะ คุณจะได้รับการเลี้ยงดูจากคนที่รักนะคะ การได้รับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ ดูแล ปูเสื่ออย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมาก กวักแล้วอ่ะ กวักดี เหมือนกวักมาแล้วนะคะ กวักเรื่องดีๆ กวักคู่ครองที่ดีนะคะ ได้รับการเลี้ยงดูจากคนที่รักนะ คน คนมีคู่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คุณจะมีเกณฑ์จะเจอคู่นะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังเนาะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนเก่าๆ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิหรือเพิ่งเลิกลามานะคะ เพราะฉะนั้นก็เช็คให้ดีว่าเขามีคู่แล้วหรือยังนะคะ เพราะว่า ไพ่พญายมราชขึ้นเนาะ ก็ระมัดระวังตรงนี้ที่เตือนไปนะคะ แต่คุณอะมีเกณฑ์รักกวักแล้วอะพร้อมแล้วที่จะมีคู่นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเลือกดีๆ หรือว่าเช็คแล้วดี เช็คแล้วว่าเขาโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ่อ สำหรับคนโสดนะ เช็คแล้วถ้าคุณ โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี อย่างดีมากนะคะ เป็นแม่บ้านที่อยู่บ้านอย่างแบบสุขสบาย เป็นพ่อบ้านที่อยู่บ้านอย่างสุขสบาย ก็เป็นได้ด้วย เมตตามหานิยมนะคะ ณ หน้าทอง ณ เมตตาเจอคู่ดี เจอคู่ศีลเสมอได้นะคะ แต่ระวัดระวังเรื่องที่เตือนด้วยนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เรื่องที่แปดนะคะ เรื่องที่แปด เป็นไพ่ของพระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะคะ เป็นอะไรที่เกี่ยวกับการห่างไกลนะคะ ออนไลน์นะคะ อาจจะเจอคู่ทางไกลเป็นได้ เจอจากออนไลน์เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ คนมีคู่นะคะ มันมีเกณฑ์ด้วยที่แบบเอ่อความห่างไกลทำให้รู้สึกว้าวุ่นใจได้ คนที่โสดอาจจะเจอคนทางไกลได้ก็ว้าวุ่นใจได้เหมือนกันนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ เอ่อเขาเรียกว่าความห่างไกลนะคะมาเป็นอุปสรรคเพื่อพิสูจน์ความรักได้อืมอ่ะอันนี้ก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรต้องปรับตัวปรับทัศนคติเกี่ยวกับการห่างไกลหรือว่าเกี่ยวกับออนไลน์สักหน่อยเกี่ยวกับความรักนะคะส่วนสุขภาพนะคะส่วนสุขภาพก็ระมัดระวังความคิดมากการแบบอารมณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกรู้สึกอารมณ์ที่ที่มันเศร้าโรคซึมเศร้าอันนี้ให้ระมัดระวังนะคะอ่ะต่อไปอืม เรื่องที่ เก้านะคะเรื่องที่เก้าพระนางเบญจกัลยาณีนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์บ่งบอกถึงการกินอยู่ที่ดีนะคะช่วงนี้เข้าทางทำทำบุญทำทานแล้วคุณจะมีความสุขนะคะช่วงนี้กินดีอยู่ดีก็ระมัดระวังด้วยความอวบอั่นมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะอ่ะยิ่งทำบุญยิ่งทำทานชีวิตคุณจะอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะก็หมั่นทำบุญทำทานด้วยนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ไพ่ใบที่สิบนะคะไพ่ใบที่สิบว่าเป็นไพ่พระอินทร์ขอตีกระดิ่งหน่อยนะคะเป็นไพ่ของบารมีครูบาอาจารย์บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งหรือว่าการงานที่ดีขึ้นนะคะคุณจะมีการยกระดับของชีวิตเป็นได้ในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณตั้งใจนะคะทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะใช้ power ใช้พลังใช้ความสามารถให้เต็มที่แล้วการงานจะดีการงานจะยกระดับการเลื่อนตำแหน่งขึ้นจุดที่สูงขึ้นนะคะหรือว่าสูงที่สุดเป็นได้นะคะอ่ะต่อไปเรื่องที่เก้านะคะบารมีชื่อเสียงลาภยศแล้วก็โชคลาภนะคะช่วงนี้คุณจะยุ่งสักหน่อยนะคะมีอะไรหลายอย่างให้ต้องจัดการเพราะฉะนั้นก็จัดลำดับความสำคัญนะคะโชคลาภก็เอ่ออาจจะยังไม่มีในช่วงนี้นะคะจะเสี่ยงโชคใดอาจจะต้องทำบุญทำทานก่อนค่อยเสี่ยงโชคนะคะอ่ะต่อไปสุดท้ายท้ายสุดเรื่องที่สิบสองนะคะ โอ้ยเรื่องที่สิบสองเป็นไพ่ของเทพธิดาแมงป่องนะคะช่วงนี้ภาวะของความเครียดวิตกกังวลย้ำคิดย้ำทำหรือว่าเจ้าระเบียบนะคะอันนี้ถ้าคุณปล่อยวางได้นะคะก็จะดีมากนะคะอะไรที่ถือไว้อะไรที่ยึดติดไว้ถ้าวางมันลงชีวิตคุณจะดีขึ้นกลับมาดูแลตัวเองกลับมาดูแลใส่ใจตัวเองรักตัวเองเป็นดีที่สุดนะคะและนี่คือสิบสองเรื่องราวในเดือนเมษาในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะก็ขอให้คุณหมั่นสร้างบารมีบุญนะคะกินมังสวิรัติทำบุญทำทานสร้างบารมีบุญแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะและนี่คือสิบสองเรื่องราวนะคะฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ